บอกว่าสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมกุ้ง รวิทย์ ไรวินท์นะครับ ก็เขาเรียกว่าฝ่าวิกฤตการณ์ม็อบนะครับ
ค่ะ
มาที่สยามสแควร์ร้านฟีนิกซ์แห่งนี้นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าวันนี้ขนาดมีม็อบนะครับ อยู่หน้ามาบุญครองมีม็อบอยู่ที่ด้านหน้าสยามนะครับตรงหน้า
อืม ค่ะ
Discovery แต่
คนเยอะ
ในสยามสแควร์เนี่ยนะครับ กลับไม่มีม็อบเลยครับ แล้วก็เดินทางมาเนี่ยปกติบ้านอยู่แจ้งวัฒนะ จะเดินทางมาที่นี่เนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่วันนี้แค่ครึ่งชั่วโมง <laughs> แหม
ก็ถึง
อะไรจะดีขนาดนี้
เดี๋ยวพาไปชมหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
เอ๊ะเดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงทำไมผอมลงอ่ะจิจี้อยู่ใกล้ๆคุณสิลูก
ไม่นี่พากันลดความอ้วน
เออ I'm not perfect but I am limited edition เสื้อเขาดูสิ
ใช่ ใช่ ดูก็คือนี่เป็นรุ่นเซ็กนะครับ เป็นรุ่นเซ็กที่สุดในร้าน
อ๋อ อ่า
นะครับ ยั่วที่สุด อะไรนะยั่วที่สุด
ค่ะ
ยั่วอะไรจ๊ะ ยั่วเท้า ยั่วเท้า
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปค่ะ
นะครับไปครับ
น้องจีจี้อย่าเพิ่งทำนะเดี๋ยวพี่วิ่งมาไปเลยจ้า อันนี้ลูกค้าประจำร้านนั่งอมยิ้มอยู่นะคะอันนี้ลูกค้าประจำแปดลูกค้า
ใช่ก็มีโอ้โหลูกค้าเต็มตอนแรกเยอะกว่านี้
ค่ะลูกค้าเติม ไปเดี๋ยวพี่แจ็คพาไปส่งเลยค่ะลุงหมอ
ตอนนี้มันเย็นแล้ว
นิดนึงนิดนึงค่ะ
นี่ก็ช่างแสนสวยของเรานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ที่นี่เนี่ยกำลังฮิตลดความอ้วนอยู่ครับ
อ่าผอม
นะครับเพราะว่าช่างซาซ่าก็ผอมลง ช่างจีจี้ก็ผอมลง
อ่า
ฮะผอมลงจริงๆคนอื่นก็ยังโอเคอยู่
ไปเดี๋ยวตามไปส่งค่ะไป พาไปแอบส่องไปแอบส่องดู วันนี้คุณกุ้ง รวิทย์พาทัวร์นะคะ
ใช่ครับ มา
แล้วก็ผลงานยังไงตอนนี้คะ
ตอนนี้มียมบาลเจ้าขาครับ
ค่ะ ค่ะ ไปดูซิ อ่า
นะครับ
ไหนไหนไหนคนเยอะไหมแอบส่องแอบส่อง
ลูกค้าก็เยอะแยะ นะครับ
โอ้ยอันนี้
ตรงนั้นครับแอบนินทาเจ้าของร้านครับ
โอ้ยจริงเหรอ
โอ้ได้ยินครับนินทา
ไม่ ก็เห็นพนักงานรุ่นก่อน ไม่เห็นโอ้ยอันนั้นปอบผีฟ้าหรือเปล่าคะ คนนี้กินข้าวหรือกินไก่สดไหนดูซิลูกไหนดูสีผมซิ ชื่ออะไรคะ ไหนหันหน้ามาซิไหนหันหน้าเอ้ยน่ารัก <laughs> โอเค
ครับลูกค้าเต็มร้านมาก
ไป นะลุงพาไปเลยอันนี้นะน้องๆเด็กๆค่ะ ค่ะ มา
ในซอกในหลืบเนี่ยนะครับ ก็เต็มไปด้วยคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ไหนดูซิเขามาม็อบหรือว่ามาทำผม
มาทำผมสิครับ
ค่ะไหนดูซิ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับ เข้ามาเลยครับพี่แจ๊ค
ค่ะเข้าไปเลยไปดูซิ
คุณได้เห็นกันนี่นะครับโอ้โหสวยๆน่ารักหล่อๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ อ่า
ถ้าเกิดว่าอยากจะสอบถามเส้นทางนะครับโทรมาได้ที่ร้านนะครับเช็คเส้นทางก่อนครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะคุณกุ้งสวัสดีค่ะ